เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 พลตรีบุญสิน พาดกลาง ผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 2 ส่วนแยก 1 ได้ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่จังหวัดนครพนม ตามกำหนดการดังนี้ เมื่อเวลา 09:00 ได้เดินทางไปเป็นประธานมอบทุนการศึกษา โครงการพี่ทหารสานฝันให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้กับนักเรียนของโรงเรียนธาตุพนมจำนวน 6 ทุน โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์จำนวน 2 ทุน โรงเรียนกุดฉิมวิทยาคมจำนวน 2 ทุน และมอบอุปกรณ์กีฬา ณ โรงเรียนธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เมื่อเวลา 11:00 ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมราษฎรอาสาป้องกันภัยยาเสพติด ตามแผนงานโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ 2 กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร ให้กับประชาชนในพื้นที่บ้านพระกลางท่า หมู่ 2 ตำบลพระกลางทุ่ง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม เพื่อให้ผู้เข้ารับการฝึกอบรมมีทักษะในการเฝ้าระวัง และสามารถเป็นแหล่งข่าวในการป้องกันหมู่บ้านและชุมชนจากภัยยาเสพติด และภัยคุกคามอื่นๆ และเมื่อเวลา 13:00 ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม ติดตามการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านหาดแพง ในความรับผิดชอบของหน่วย โดยได้ให้คำแนะนำและมอบนโยบายให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมกับมอบผ้าห่มกันหนาวให้กับสมาชิกของโครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านหาดแพง ตำบลหาดแพง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม